โปรดทราบ นี่ไม่ใช่การหลอกลวง และนี่ไม่ใช่การสอบ โปรดฟังที่รัฐบาลพูดครับ ถ้าคุณฟังอยู่ โปรดปิดหน้าต่าง โปรดล็อกประตู คือนายจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ควรถามก่อนว่าเรามาได้ไง ฉันขอโทษ ก็พวกเราตายกันไปแล้วไม่ใช่
เดี๋ยว เดี๋ยว นายลืมไปแล้วเหรอว่านายมีบทอยู่ในมือน่ะ
จริงด้วย <coughs> อ๋อ หวัดดีมาร์ค พอดีโทรมาหาฉันทำไมน่ะ เออ ใช่ เออ แป๊บๆ นายเป็นไร ค่อยๆ คุยกันก่อน โอ้ ใช่ ใช่ พอดีฉันเห็นตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างทางนะ ซีซ่า แจ้งตำรวจให้มารับฉันกลับบ้านได้ไหม ซีซ่า โอเคก็ได้ แต่นายอยู่ไหนอ่ะ เป่งนะ ซีซ่า เดี๋ยวไว้คุยกันใหม่นะ คือผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ลงคลิปช้าไปหน่อย อย่างน้อยก็อาจจะคุ้มสำหรับผมอะนะ พอดีช่วงนี้ผมก็คิดไอเดียอะไรก็ไม่ออกนะ ก็เลยมาทำ analog horror แบบนี้นะ ก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จบนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ See you again.